เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ครับเจ็ด เจ็ดเจ็ดครับผมเจ็ด
จุดแล้วเหรอครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิ่งๆนะครับจะ
มาแล้วครับ ครับ
โอ้จื ถือไว้ด้วยแล้วก็จุด
อู้ถือไว้
พี่อาจารย์ก็เลยหยิบเก้าหนึ่งให้พี่เขาถูกนะครับวันนี้พี่เขามาแก้บนแล้วก็นำธูปมาจุดที่เจ้าแม่ไทรทอง
ขาว
ใช่สีบัวขาว
อืม ไปเจออาจารย์ที่งานครับ
ไปเจออาจารย์ที่งานวันนั้นน่ะอยู่ข้างๆอาจารย์พอดี
อืม อืม
ก็เลยเจอก็เลย ได้หวัดดีอาจารย์ก็เลยแบบว่า เพราะว่าศรัทธาในตัวอาจารย์
ครับ
ครับ เพราะว่าที่แรกก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่หรอกพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่า โอ้ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง ก็เลยชวนน้องชวนอะไรมา
อืม ครับ
ก็ได้หมดเนี่ย มาครั้งแรกได้ลอตเตอรี่ห้าใบ
ฮะ โอ้โห
ครั้งแรกก็เลยเนี่ย ก็เลยน้องก็เลยมาอีกครับคนเนี้ย
นั่น
แล้วก็เพื่อนก็ไปหมุนล้อได้หกสามงวดนั้นก็ได้
ก็ได้อีก
ใช่ครับ ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่พามาก็ได้กันหมด
เอานะครับได้ทุกคน
ก็เลยศรัทธาตัวอาจารย์
อืม
ที่นี่ ก็เลยมาอีก
ครับ
ในรอบนี้ก็ขอรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อาจารย์
ครับ
สาธุ
โอ้อาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่ในมุมแล้วตอนนี้
ยืนอยู่ข้างกัน ยืนอยู่ข้างกันก็เลย
ใช่
ลอตเตอรี่มาขายพอดี
อืม
ก็เลยหยิบให้เจ้าหนึ่งได้เด้อ
โอ
คนด่าเขาคัดปูคัด
้
เออ
ค้นผมก็พูดไปหมดนั่นแหละ
ตรงๆเลย
แล้วพี่เขาก็วิดีโอคอลหาเพื่อน
ครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยน้องคนนี้เนี่ย
ว่าเพื่อนอ่ะ
อ่านี่คนนี้เลย
เออ
นี่คนโชคดี
โอ
ครับ
เอาพี่เขาถูกล็อกถูกจับอะไรได้นะจับลอตเตอรี่ได้เหรอ
้ นี่คนที่ได้กี่ใบนะครับ
อืม
อันนั้นน่ะเขาได้
งวดนั้น
ได้ครั้งแรกครับ
งวดแรกที่มาที่ได้ไปนะได้ไปก่อน
ครับ พี่เขาก็เลย
หรือว่าให้ซื้อตัวนี้นะเก้าหนึ่งไม่ต้องกลับมีเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เก้าหนึ่งไม่ต้องกลับ
ครับ
อืม
เลขอาจารย์ให้เพื่อนก็ถูกกับผม
เอา ถูกทุกคน
ถูกทุกคนที่ผมให้ก็หวยอาจารย์
โอ้โห ครับ
เพราะไม่ได้ซื้อเยอะซื้อแค่หวยอาจารย์ครับ
อืม
อืม
วันนี้ก็จะให้อาจารย์จับให้มีเท่าไหร่เอาหมดเจ็ดหนึ่งเอา
ใช่ครับ ครับ
จับหรือยังอาจารย์จับให้เขาหรือยังวันนี้
จะชอบเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
ยังครับให้พี่เขาไหว้ปู่ก่อน
ไปปู่แป๊บหนึ่งอ่ะครับเชิญครับผม
ครับ ครับผม ครับ
อ่า
ครับ เจ็ดเจ็ดครับผมเจ็ด
จุดแล้วเหรอครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิ่งๆนะครับจะ
มาแล้วครับ ครับ
โอ้จื
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง
โอ
ถือ้ไว้ด้วยแล้วก็จุดไปด้วย
โอ้ถือไว้เลยครับนี่เจ็ดเอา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 
มันจะเจ็ดอะไรนะ
เอาจะบอกนะเจ็ดหนึ่ง
โอ้เจ็ด
ครับ
หนึ่งเจ็ด
มาแล้ว
อ่าถ้า
ชอบเจ็ดหนึ่ง
ครับเดี๋ยวไปปักเดี๋ยวไปปักกันเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
ถ้าเจ็ดหนึ่งด้วย
ครับ
หายเดี๋ยวตัวจะหาย
เอ่อฮะ
อืม
อันนี้ขอให้เฮงทุกคนนะครับผม
ครับ เอาไว้ปักก่อนเอาไว้ปักก่อนนะครับเด้อ
ครับ ครับ ถ้ามาเนี่ยจะจะจะชอบจะได้แต่ได้ไม่เยอะ
ครับ
เราก็เล่นแค่ไม่ไม่ไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยเล่นทีละสิบบาทยี่สิบบาทพอได้ลุ้น แต่ก็ได้จริงๆธูปไม้ปักสามรอบก็ได้สามรอบ
อืม
ครับ เหมือนอาจารย์คัดจริง
ครับ
ครับคน
ทักคน
คัดคน
คนครับคน
เพราะว่าผมยังคุยกันอยู่ว่า
ถ้าเหมือนแบบว่าถ้าเราจิตศรัทธาจริงๆอ่ะมันจะนำพามาแต่เราตั้งใจมาไง
อืม
ตั้งใจมา
เพราะว่า
อันนี้เราไม่ได้เป็นหน้าม้านะครับอันนี้ไม่ได้เป็นหน้าม้าแต่ว่าศรัทธาในตัวอาจารย์แล้วก็ที่นี่เพราะว่า เราก็ อยู่ที่บ้านเราก็เคารพไอ้พระพิฆเนศ
ครับ
บูชาพระพิฆเนศแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เลยว่าถ้าเข้ามาแล้ว สัมผัสได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ย
อืม
อืม
เยอะเราสัมผัสได้ ครับ
เอาลุ้นตัวต่อไปก่อนที่จะไป
ตอนนี้เจ็ดมาแน่นอนแล้ว
จับลอตเตอรี่
ครับเจ็ดมาแน่นอน
ใช่ไหมครับ มาแน่นอนแล้วเจ็ดนะครับ
ชอบเจ็ดอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันเลย
วัดอยู่ไหนไม่ใช่วัดนะครับ นะครับ เรียกอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ครับแต่พระอาจารย์เลยอาจารย์เขิน
แล้วก็เขาเป็นสะพานบุญให้เพื่อนนะครับเพื่อน ถามบอกว่า
โผล่มานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา
โอ้
โผล่มาเยอะๆก่อน
อุ้ยหนึ่งอีหลี
หนึ่งจริงๆครับ
ที่แล้วเขาได้ทั้ง
เออหนึ่งเลย
โอ้
เพื่อนเขาถูกนะครับ
โอ้แต่ทำล้มนะพี่อ๋อ
เว้ย
โดนลุมเลยนะ
เดินลุมเลยนะนี่
ลุ้นนะครับลุ้นนะ
เออ
เจ็ดหนึ่ง
เออ
อาจารย์ก็มาลุ้น
หวยที่ชอบจริงๆ
อุ้ย
วันนี้นะครับ ไปได้จากอาจารย์และอาจารย์
อุ้ยหนึ่งอีหลี
หนึ่งจริง
จับให้อยู่ที่เจอกันที่หมอลำ
อ้าว
ๆหนึ่งจริงๆครับหนึ่งจริงๆอุ
ที่กุชินารายณ์บัวขาวนะครับ
ใจชอบเจ็ดหนึ่งได้เจ็ดหนึ่งจริงๆสาธุงวดนี้ขอให้ได้ทุกคนร่ำรวยทุกคน
้ย เอาแล้วเอาแล้ว
นี่นะครับ
ตอนนี้นะครับเจ็ดหนึ่ง
ทูบที่กำลังไหม้อยู่นะครับ
ที่เจ้าแม่ไทรทองนะครับนี่เจ้าแม่ไทรทอง
เจ็ดมาแล้วครับหนึ่งครับยังไงก็หนึ่งครับยังไงก็หนึ่งอย่างนี้ครับครับแต่ตัวที่สามไม่รู้
ยังไงก็หนึ่งครับ ยังไงก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยหนึ่งแน่นอนครับ
จะหนึ่งอะไร
อะไรนะครับ
จะหนึ่งอะไรต่อแค่นั้นเอง
สองไหม
เดี๋ยวเจ็ดหนึ่งมาก็
อืม
พอเลยเนาะ
สุดยอดแล้วครับ
พอเลย
อืม นี่ครับตัวนี้นะไป
ตัวที่สามนี่ไม่ลุ้นเลย
ครับโชคดีนะครับ
อืม
ขอดูหน้าชัดๆหน่อยครับ
เห็นหน้าชัดๆครับ
ครับผม
ครับ
โอ้สุดยอด
เฮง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 ด้วยกันเราจะเฮงด้วยกันวันที่สิบหก
นะครับ อาชัดๆกล้องนี้หน่อยครับ
อือหือ
เจ็ดหนึ่งอีหลี
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับเจ็ดหนึ่ง
ตรงกับหวยอาจารย์
โอ้พูดขนลุกเลย
ก็ชอบอยู่แล้วเจ็ดหนึ่ง
เออ
อืม
เจ้าแม่มาตั้งแต่วันแรกที่เป็นอาจารย์นั้นนะครับ
ไม่ใช่ยิบแม่นนะเนาะ
โอ้โห
เลขนี้เป็นร้อยตัว
เนาะ
หยิบได้เจ็ดหนึ่ง
จะส่องด้วยนะพี่อ๋อ
เอาเลย
แต่หัวความมึงจุดถูกได้ตรงกันอีกเนาะเจ็ด
โอ้เจ็ดหนึ่งจริงๆด้วยท่านผู้ชม
ครับ
เก้าผม
เอ๋ยนี่ นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนี่ย
มา มา
ทูปนี้นะครับ
หาลุนสามตัว
เจ็ดหนึ่งมาแล้วสีล้ำมาแล้วบัวขาวหมด้อ่ะ
โอ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เนอะ
ว่าจ้างหมอลำไม่เบิ่งเลยแล้วจ้างหมอลำสิ่งไม่เบิ่ง
เจ็ดหนึ่งมาแล้วครับโอ้
เตือบเตือบเลยเนาะ
เลยแล้วครับ
เอ้า
เออ
จ้างหมอลำมาเลยว่าอย่างนี้
ตายแล้ว
แมนครับ
ตัวตัวที่สามจะเป็นอะไรก็ช่างมัน
มาเลย
แมนครับผม
ตัวนี้เราได้ละเจ็ด
ขากล้อง
เออ
หนึ่งตรงๆแล้ว
โอ้เจ็ดหนึ่งมาแล้ว
อย่าบอกนะตัวที่สามเป็นเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดบ่ ว่าหนึ่งอ่ะชัดเจนแล้วตอนนี้
ชัดเจน
อืม
เอาแล้ว
สองไหม
เจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ได้เจ็ด
เซตผมอ่ะสีไปน้ำไอหนึ่งอ่ะ
เจ็ดเจ็ดครับ
เมื่อวานกับมดบักหลาย
อยู่ที่
โอ้เจ็ดหนึ่งจริง
เจ้าแม่ไทรทองนะครับ
ผมได้เจ็ดสิบห้าใบ
บอกครับ
ครับ
อ๋อ อยู่บ่ขาวเบิดละได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเ
อืม
อืม
บิดเลย
ฉลามเข้ามาแล้ว
หมดเลย
แม่นครับผม
ตามแมวลูก
แม่จะอยู่ในไอ้ไอ้นี่ก็
มามาอย่าเข้าไป
เบิดเลย
มานี่มานี่
ในแอบ
แม่นครับผม
มาหลามมา
หมู่บ้านลอตเตอรี่พัดกับมานี่เหรอ
รอก่อนรอก่อน
ครับ
รอก่อนให้พ่อออกไป
เราลุ้นตัวที่สามนะครับ
ตัวสุดท้ายเราลุ้นตัวสุดท้ายนะครับเนาะ
สองไหม เจ็ดหนึ่ง
สาม
ตัวเลขเลยนะครับ
เลขธูปจากผู้ที่โชคดีจากอาจารย์นะครับ
ในห้องไอ้ทาขาตั้งเจ้า
พูดข้างหลังหมด
อาจารย์เคยจับ
อ๋อ
ลอตเตอรี่ให้แล้วก็เคยถูกมาแล้ว
นี่หวันไฟบ่
ชาร์จไอ้พ่อแบง
วันนี้ก็อาจารย์จะจับลอตเตอรี่ให้อีกสาม
จะชาร์จ
จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหรือ
ตัวด้วยกันนะครับ
ไม่เจ็ดก็สามอ่ะ
เปล่า
เจ็ดหนึ่งมาแล้วนะครับเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด
เอา
รอลุ้นตัวที่สามอยู่
มามา
นะครับผู้ที่
อะไร
เรียนพนันแล้ว
เสื้อแดงนะครับ
เราจะเล่นพนันดิเราไม่แนะนำ
ผมเล่นการพนันไม่เป็น
เราไม่เล่นเราไม่ได้นับเล่นการพนัน
อันนั้นท้ายอย่างนั้นทุกห้องนะ
อาจารย์
บอบอท่านเนี่ยหลังตา
อาจารย์ผลไม้ของมาตั้งไว้เลยเลย
สองชุดนะบ่
ข้างในหมด
ที่เจ๊จัดมาไหม ผมจะเอามาหน้านี่
บอก
มันไม่ใช่ตรงนั้นหน้าปูนั่น
ยังไงก็เจ็ดครับ
เอาบอก
ยังไงก็เจ็ดใช่ไหมตัว
ครับ
ครับ
ยังไงก็เจ็ด
ที่สาม
มันหาดไหนบ้างอ่ะ
ก็ ทั้งหมด
ไม่สองอันเอง
ข้างในข้างใน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงก็เจ็ดยังไงก็เจ็ด
ถาดสองถาดไหนดึงออกมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะให้เขายกมานี่
นี่ก็ยังทยอยมาไหวกราบไหว้ผู้กราบไหว้อาจารย์มาพบอาจารย์นะครับ
เจ็ดนะพี่อ๋อเนาะ
อ๋อครับเดี๋ยว
เจ็ด เจ็ด
ผมก็ผมก็ว่าเจ็ด
ไหวปูก่อนเนาะ
ยังไงก็เจ็ด
อันรุ่นเลขน้ำเงินจะเข้าก่อน
ยูทูบเบอร์มารอลุ้นเลขกับ
ตัวนี้นะครับ
ลุ้นระทึกวินาทีระทึก
ผู้ที่โชคดีนะครับ
วินาทีระทึก
ที่ รับ
เจ็ดแน่นอน
ที่อาจารย์หยิบหวยให้นะครับ ลอตเตอรี่ให้
เจ็ดจริงๆครับ
เจ็ดโอ้ย
อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดอย่างที่เราพูด
ครับ
โอ้คนลุก
สุดยอดตรงกับตัวเอง
เออ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดจริงๆนะครับเด้อ
มากอยู่เจ็ดหนึ่งเนี่ย
ไปหัดลอตเตอรี่
นี่ก็ตัวเองมากับอาจารย์นี่เนาะ
ครับ
มีมีมีสิบใบมี
ไป ไปปล่อยไปปล่อยเต่าอยู่บ้านเมื่อวันก่อนนะเมื่อวันก่อน ไปไปปล่อยเต่าแล้วไปให้
เจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ
ให้เอาไอ้นั่นน่ะให้หลานดูทุกคนไม่เห็นนะหลานบอกว่าก็เลยถามว่า
นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับชัดเจนแล้วนะคร
ได้ตัวไหนัเห็นไหมหลานตัวเล็กมันบอกว่า
บ จากผู้ที่โชคดี
สิบเจ็ดเดินว่า
น่ะ
มันก็พูดกันเล่นมาเอ้าคือเขากับอาจารย์นะ
จากอาจารย์นอตตี้ที่เคยจับลอตเตอรี่ให้นะครับ
อ๋อเกณฑ์หนึ่งจะทำอะไร
ครับ
วิ่ง
วิ่งกี่รอบเจ็ดสิบเอ็ดรอบ
อย่าลืมนะครับสาวสิบเจ็ดครับผมสาวสิบเจ็ดขอนแก่นก็สิบเจ็ดนะครับ
ห้ารอบ
มาสาว
ขอนแก่นก็สิบเจ็ดนะสาวขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นก็สิบเจ็ดนะครับ
อาจารย์อะไรอาจารย์สมรักเหรออาจารย์สมรัก
โอ้
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
นะ
อาจารย์เนาะ
ผมก็พูดอยู่เมื่อเช้าขอนแก่นก็สิบเจ็ดเหมือนกันนะ
อาจารย์
สาวสิบเจ็ด
อาจารย์สมรักอาจารย์สมรัก
โอ้สิบเจ็ดดังมากเลยนะครับผม
ผมว่ามา
มานี่
ออกไปอย่าไปเลี้ยทูบออกมาในนี้
รอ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 ตัวที่สาม
มันชอบทำลาย
สวยยังจะใส่
ออกมา
ใส่ของ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อกี้ใส่แหนนบ่ได้ผมเลยปรับให้มัน
เจ็ดนะครับโอ้โ
ของ
ไอ้ไอ้มันเอาไปทำทูบ
เจ้าแม่ไทรทองนะครับ
ห เจ็ดจริงๆเด้อทำนี่เนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะครับ
โอ้ยหนีไปลาม
ครับ
เจ็ดจริงๆครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
พัน
หนึ่งนี่หลี
หนึ่งเจ็ด
คูณพันไปเลยครับผม
ป๊อด
พันคูณพันจัดไป
คนดูพันเก้านะครับเนาะ
สุด
แม่
อาจารย์ก็เลยหยิบเก้าหนึ่งให้พี่เขาถูกนะครับวันนี้พี่เขามาแก้บน
ยอด
คือตัวนี้ครับ
แล้วก็นำธูปมาจุดที่เจ้าแม่ไทรทอง ปรากฏตรงหน้าคือเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ ไม่ต้องซื้อตัวอื่นเลยครับ
ไม่ต้องซื้อเออ
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดอ่ามันตัวเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าง่ายๆเลยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ใช่ครับ
แต่ปูน่าจะบอกหนึ่งเจ็ดเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
อืม
อ่าแต่ว่าปูกลับให้เลยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเห็นไหมน่ะ
เออ
เออปูกลับให้แล้วนะครับ
ทั้งบนทั้งล่างเด้อจัดเลย
กลับไม่เลย
ตัวละพันคูณพัน
มันเอินเกินไป
บนออกไอ้
ปูกลับ
บังเอิญมันแบบเนาะ
ปูกลับให้แล้วนะครับ
แมนครับผมตั้งใจไว้ว่าเจ็ดมาเจ็ดหนึ่งอาจารย์อยู่แล้ว
ล่างออกหนึ่งเจ็ดบนออกเจ็ดหนึ่งทำยังไงเออ
ฮะออกสองก็
จุดเด็ดเจ็ดหนึ่งอีหลีว่ะ
คูณสองป่ะครับสิบรอบป่ะ
เออคูณสองนะครับเนาะแต่ว่าบังเอิญนะเราพูดกันก่อนแล้วแกมาจับ
เออ
ใช่ครับเราพูดเราดูก่อนนะเราพูดกันก่อนว่าชอบเลข
เออ
ใช่
ไหน
โอ้นะครับ ยังบอกอยู่ไม่ใช่หน้าม้านะครับนี่เด้อ
อืมไม่ใช่หน้าม้าครับ
สุดยอด
ไม่ใช่หน้าหมา
ศรัทธาในตัวอาจารย์แล้วก็รู้ว่ามัน
ถึงอีหลีครับผม
ลอตเตอรี่ต่อ
เป็นของแท้จริงๆถึงได้มา
อ่า
ครับ
เนี่ย
นะครับนี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมโอ้ย คนดูเมื่อกี้ก็หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอ่า
เออ
เลขเราเลย
เมื่อกี้แคปขอเฮงๆทุกคนครับร่ำรวยทุกคนครับ
ไม่ทัน นี่ครับทูบที่ต้องต้องตั้งตั้งขึ้นไหมเดี๋ยว ยูทูบเบอร์ซอยเนี่ยจุดทูบแล้วได้เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ยังไม่ได้กดถ่ายเลยเนี่ย
ได้ละครับสิบเจ็ดเจ็ดสิบ
กดหรือยัง
อืม
เอ็ด
เจ็ดหนึ่ง
โอ
กดถ่ายได้
้
เฮ้ย
ตรงๆเลยตรงๆเลยนะโอ้ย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 
โอ้ยเจ็ดหนึ่งเจ็ด
โอ้ย
ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเลยเหรอ
สิบแปดล้านเห็นยังไงนี่
โอ้ยตรงเป๊ะเลย
สิบแปดล้านทำอะไรครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดตรงๆเลยนะครับ
ให้อาจารย์เลยล้านหนึ่ง
โอ
อ่า
ทำบุญ
โอ
้
้
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
โอ้เจ็ดหนึ่ง
เฮ้ย
ให้อาจารย์เลยล้าน
เจ็ด
เฮ้ย
หนึ่งทำบุญ
ตรงเป๊ะครับ
เฮ้ย
ตรงเป๊ะเลย
ครับผม
เลขตรงเจ็ดหนึ่งเจ็ด
นะมะเสาอิมาจิฮะ
ตรงตรงเลขทูบเลยนะครับที่
สาธุ
เอาเดี๋ยวให้พี่ก็โชว์หน่อยครับ
จุดเลย สุดยอดนะครับ
เลขทูปพอดีครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
โอ้ยสิบแปดล้านแล้วปูข้างหน้าเป็นเลขทูบด้วย เอ
โอ้ยเก้า
๊
เออ
ห้าหนึ่งด้วย
โอ
เก้าห้าหนึ่งข้างหน้าก็
้
เฮ้ยเก้า
ครับ
เป็นเลขทูบ
ห้า
อ่าดูดู
เลข
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
แปดล้านนะครับผม
เกิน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 
โชว์ดัง
สิบแปดล้านสิบแปด
เออ
ครับ
เพราะว่าเลขนี้แผงอื่นหมดแล้วเหลือแผง
ล้านด้วยกัน
ครับ
ด้วยนะครับ
เดียวนี่แหละ อ่า ไปไหน
ครับซูมดูนี่นะครับ
เดี๋ยวกล้องนั้นนะอ่า
โอเค
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับผม
ครับมันหมานทุกเด้อครับเด้อวันนี้
เป็นไปได้ยังไง
สิบแปดร้านตกอยู่ที่
สิบแปดล้านนะครับ
ที่บัวขาว
วันนี้แหละครับ
บัวขาวครับรอบนี้ขอบัวขาวอีกครับ
ขอบัวขาว
อ่า
อืม
รอบที่แล้วสิบสองล้านก็อยู่กับน้องนั่นแหละอยู่นั่งอยู่โต๊ะข้างเดียวกันน่ะ
โอ
โอ้น้องมีทำงาน
้
ครับผมอยู่
ดูเนาะอ่า
ครับ
เทศบาลเมือง
เทศบาล
เทศบาลเมืองเฮ็ดที่น้ำกัน
ใช่ครับผม
โอ
นะละเอ้า
ใช่
้เอาเอาเอาครับ
ครับ
อ่า
สาธุเฮงๆด้วยกันครับ
อ่า
ส
สวัสดีครับส
อ่าดู
าธุ
วัสดีครับ
ครับ
เฮงๆด้วยอาจารย์
อ๋อคนลุกเลย
มามาถูกวันจริงๆเลยนะครับยังเหลือไว้ให้
เออ อ่ะอ่ะ นะครับ
ครับ
ไหนขอดูอีกทีครับ
ได้เลขทูป
มา
ครับ
ชัดๆเลยครับเด้อ นี่นะครับ
แม่ปิด
ได้
อะไร
ใช่ไหม
ไม่มีอีกแล้วนะครับ
จะขนาดนั้น
ตรงเลยนะครับ
ไม่มีใบนี้แล้วเจ็ดหนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดตรงๆเลยอ้าว
หาไม่ได้แล้วด้านหน้าก็เป็นเลขทูบนะครับของปู่
เอามัวโอ้นี่ไง
อ่ะ มัวป่ะ
สาธุเฮงๆนะครับผมครับ
เอา
สุดยอด
นี่ครับสุดยอดครับ
ไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่จะตรงเป๊ะขนาดนี้
เขาถ่ายรูปไหม
มีเลขทูบอยู่ด้านหน้าด้านหน้าด้วยนะนะ
เนี่ยเขาถ่ายรูปไหมนะ
ทูบได้ตรงกับหนึ่งเจ็ดนะพี่ตรงกับเลขที่อาจารย์น็อตตี้บอกเลยนะ
นะครับโอ้โหทูบก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ
แล้วก็เนี่ยแผงลอตเตอรี่เข้ามา
ทุกคนดูกล้องไลฟ์สด
ที่จุดก็
นะเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะ
ที่เขาจุดได้เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ด
อ่ะ
นะครับ
หนึ่ง
ก็ขอให้พี่เขาเฮงเรื่องวันนี้เด้
นะครับเนาะ
แม่ตัด
มาจิ้มหน้าจอไหม
อสาธุ
<laughs> มันบอกโฟกัสเออ เอา สาธุนะครับได้สิบแปดล้านนะครับเด้อส
สาธุครับผมครับผม
จับซูม
าธุครับ
เฮงๆรวยๆน้ำกันทุกคนเด้อ
กล้องนี้หน่อยครับ
รวยรวยรวยครับ
ครับผมบารมีอาจารย์